เอาละฮะใคร
ทีมโรงเรียนกีฬาอบจ.
เป็น FC ทีมไหนเชียร์ทีมใดเอาละครับ
พิษณุโลกประกอบไปด้วยหมายเลข 10 นางสาวธมลวรรณ ลุยโต หมายเลข1นางสาวรุจิภาช้างเผือก หมายเลข4นางสาวอนัญญาเหมือนเทศ ผู้เล่นผู้สำรองหมายเลข6นางสาวบัวชมพูปาเปี้ยง หมายเลข11นางสาวธนาพรลุยโต ผู้จัดการทีมนายวุฒิพงษ์ช้างเผือกผู้ฝึกสอนนายกำพลอินทรประทีป ต่อไปรายชื่อทีมโรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคม ประกอบไปด้วยหมายเลข5นางสาวนันทิดาเนียมจันทร์ หมายเลข2นางสาวนาทิศราศรีสะอาด หมายเลข4นางสาวกับ กรวรรณพงษ์พาณิชย์ ผู้จัดการทีมดร.ปิยชัย ผู้กำกิจกุล ผู้ฝึกสอนนาย ตินธนนท์ศรีสะอาด ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนายธนชัยแร่เพ่ง
กรรมการผู้ตัดสินนายธีรวัฒน์โรหัน ผู้ช่วยผู้ตัดสินนายวรพรจอสร้อยทั้งสองทีมสัมผัสมือ
เอาแล้วนะครับตอนนี้ประกาศรายชื่อนักกีฬา ผู้ฝึกสอนผู้จัดการทีมแล้วก็พร้อมด้วย คณะกรรมการครับ เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะได้ชมเกมกันแล้วฮะใน รุ่นไม่เกิน17ปีหญิงนะครับนี้ไอเจ้าแฝด ก็ในแมตช์นี้จะมีคู่แฝดคู่นะฮะอันนี้อยู่สุโขทัยครับ นี่ ศิษย์เก่าครับศิษย์เก่ายางซ้ายวิทยาคม
สองทีมยืนด้านหลังครับ ครับ ในเซตที่หนึ่งอบจ.พิษณุโลกส่งลงสนามครับ สองทีมพร้อม0-0 เป็นโลกได้แต้ม
เข้ามาแล้วก็ฝากคอมเมนต์เช่นเดิมนะครับเพราะผมเป็นห่วงเรื่องผลการรับชมนะฮะ
อันดับที่2 นะครับ
ว่าภาพเสียงเป็นเช่นไรนะครับ
อันดับที่ 2สาย
เกมเริ่มมาแล้วนะฮะระหว่างโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกในชุดสีเหลืองฝั่งผู้บรรยายครับ
อันดับที่2 ครับ
หมายเลข 7หน้าขวาทำก็
จะได้ ผู้แข่งขันครับ 1 ไก่เอครับ2ลูกช้าง
เจ้าแฝดนะครับเจ้าแฝด
พิษณุโลกได้แต้ม
3 4 เท่าครับ
ส่วนตำแหน่งซ้ายชงก็เป็นเจ้าปอน
สุภพงศ์
ตำแหน่งแบ็กก็เป็นเจ้าข้าวฟ่างนะฮะ
อินนก
พบกับทีมบางกระทุ่มพิทยาคม
กอไก่สมบูรณ์ครับ เรียนเชิญทั้ง8 ทีมครับ
ในชุดสีส้มฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายครับเกมเริ่มแล้วนะฮะ
2 0
แต้มตอนนี้โรงเรียนกีฬาขึ้นนำ2-0โอ้เสิร์ฟหลังเท้าลูกนี้แน่นอนครับเจ้าข้าวฟ่างฮะ เจ้าข้าวฟ่างนี่ก็เพิ่งจะเข้ามาเรียน
สี่เท่า
โรงเรียนกีฬาปีนี้เป็นปีแรกนะฮะ
ชุนตวงศ์
มาจากพิจิตรนะครับหมายเลข4ฮะ
สี่
เป็น
และเอ
น้องเจ้าขวัญนะฮะ
พลังยิงนกครับเชิญครับจับฉลาก
คุณได้แต้ม4-0
แต้มขึ้นนำอยู่ที่4-0ครับโรงเรียนกีฬาโอ้โหลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามครับเจ้าข้าวฟ่าง
บางกระทุ่มได้แต้ม
พันปีครับ ชุนตวงศ์
1-4
สี่เท่า
แต้มอยู่ที่1-4บางกระทุ่มเสิร์ฟลูกนี้โอ้โห ไม่ข้ามนะครับเป็นแต้มของโรงเรียนกีฬาก็ช่วงนี้ผมขอถ่ายผู้หญิงคู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวตอนนี้ตะกร้อดับเบิลกำลังจับฉลาก ก็เดี๋ยวจะลงสนาม1กับสนาม2นะครับแล้วเดี๋ยวขอคู่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปถ่ายตะกร้อดับเบิลต่อนะฮะ
5-1
แต้มตอนนี้โรงเรียนกีฬาขึ้นนำอยู่ที่5-1ครับ มาดูแลการเสิร์ฟของเจ้าข้าวฟ่างครับโอ้โหหลังเท้าลูกนี้เต็มๆครับไม่ได้เปิดแล้วฮะบางกระทุ่มพิทยาคม
1-6
แต้มตอนนี้บางกระทุ่มตามอยู่1-6นะครับโอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามก็แจกแต้มให้โรงเรียนกีฬาฮะ
ครับ โรงเรียนบาง กระทุ่มขอเวลานอก
เอาละครับโรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคมต้องขอเวลานอกแล้วฮะ ไม่โค้ชอะโค้ชเดินดีๆได้ไหมดูแบบเดินกวนตีนนะโค้ชอะ เออ จำไม่ได้ สักครู่นะครับ
เวลานอกครับ กีฬาลงสนาม ครับ
ครับหมดเวลานอกนะฮะกลับเข้ามาชมเกมกันต่อในตะกร้อ ประเภทเยาวชนหญิงอายุไม่เกิน17ปีครับ โอ้โหดูฮะเจ้ากระฟางเสิร์ฟหลังเท้าลูกนี้เรียบร้อยครับขอบคุณครับ ไม่นั่งคุยอยู่ข้างนอกอ้าวอะไรวะมันเกิดอะไรขึ้นอ๋อ
1 8
เขากำลังจับสลากอยู่ครับ
บางกระทุ่มได้แต้ม
ก็เลยมาถ่ายตะกร้อหญิงคู่เดี๋ยวค่อยไป double ครับมันว่างอยู่
8 2
โอ้โหตอนนี้โรงเรียนกีฬาพิษณุโลกขึ้นนำนะ8-2ค่อนข้างจะห่างแล้วนะครับลูกนี้เจ้าข้าวฟ่างเติมไม่ข้ามครับ
บางกระทุ่มได้แต้ม
ตำแหน่งตัวทำของโรงเรียนกีฬาหมายเลข7ตอนนี้ก็ใช้บริการของเจ้าโบนะฮะเจ้าโบเขามีคู่แฝดนะครับ
3 8
คู่แฝดก็ชื่อเจ้าแบมฮะเล่นเป็นตำแหน่งแบ็คนะครับ คู่แฝดเขาจะเล่นแบ็คคนหนึ่งแล้วก็เล่นตำแหน่งตัวทำคนหนึ่ง
พิษณุโลกได้แต้ม
ส่วนตำแหน่งซ้ายชงก็เป็นเจ้าปอนนะฮะน้องปอน
9 3
เต็มตอนนี้อยู่ที่9-3โอ้เข้าช่องขวาบางกระทุ่มเปิดไม่ได้แล้วครับ ผมก็เลยคุยกับผมว่าเอาขวานี้ทำไงอ่ะ ผมก็บอกเดี๋ยวเอาไว้สอนรามมาชง ไอ้หนึ่งก็ลงเสียไปเลย
3 10ออก บางกระทุ่มได้แต้ม
เขาจับสลากแล้วครับเดี๋ยวก็รู้แล้วครับว่าเจอใคร
รอบ8
รอบตอนนี้มันเป็น16ครับเพราะว่ามันมา1 2 1 2 1 2 8 สายอ่ะ
10 4
นี่ก็ ตกอย่างเดียวทีนี้
ครับ
แล้วก็
บางกระทุ่มได้แต้ม5 10
โอ้โหแต้มตอนนี้บางกระทุ่มตามอยู่5-10นะครับ เสิร์ฟลงนี้มาช่องขวาเอาแล้วครับเสิร์ฟได้ดีสวยงามครับได้แต้มนะ เปิดไม่ได้แล้วครับโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกครับ เจ้าโบนะครับ จะมีคู่แฝดคือเจ้าแบมนะฮะ มาจากสุโขทัยนะครับอดีต
10 6
ศิษย์เก่าจากโรงเรียนยางทรายพิทยาคมครับ นี่ครับโอ้โหเจ้าข้าวฟ่างเสิร์ฟดีฮะแต่ยังเปิดได้อยู่แต่ว่าลูกนี้แก้ไขไม่ทันแล้วครับบางกระทุ่ม
ได้แต้ม 6-11
แต้มอยู่ที่6-11บางกระทุ่มตามค่อนข้างห่างนะครับโอ้โหเสิร์ฟไม่ข้ามแบบนี้ ก็เป็นแต้มของเรียนกีฬาพิษณุโลกฮะ ก็ขั้นรายการตะกร้อหญิงคู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวตะกร้อดับเบิล จะย้ายไปที่สนาม2นะฮะ
12
อดใจรอนิดนึงครับ แต้มไปที่12-6แล้วฮะโรงเรียนกีฬาขึ้นนำครับ โอ้โหหลังเท้าออกช่องขวาลูกนี้สวยงาม
6-13
แต้มอยู่ที่6-13ครับข้ามมาลูกนี้เจ้าฟางเปิดฮะเจ้าปอไล่ชงครับลูกนี้เอาแล้วครับล้นไปบางกระทุ่มทิมมาเจ้าปอต้องจับชงอีกครั้งหนึ่งอยู่ที่เจ้าโอ โบเตะไม่ข้ามครับลูกนี้
ครับ 13-7
แต้มอยู่ที่13-7โอ้โหเสิร์ฟแน่นอนจริงๆครับสำหรับเจ้าข้าวฟ่างฮะ โอ้หลังเท้าแน่นอนแล้วก็ชัวร์มากเลยครับ 90% เลยนะฮะโอ้โหข้ามไปนี่เป็นแต้มล้วนๆเลยนะครับ
สองทีครับ อีกแต้มเดียวเกม
เอาละขึ้นแท่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
7-14
สำหรับมีกีฬาพิษณุโลกลูกนี้ทัดเน็ตมาเอายังไม่เกมครับเป็นแต้มของบางกระทุ่มอยู่ครับ
14-8
แต้มอยู่ที่14-8ครับเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามยังเป็นแต้มบางกระทุ่มยังปิดไม่ได้ครับโรงเรียนกีฬา
9-14
แต้มอยู่ที่9-14ข้ามมาช่องซ้ายเอาละครับเป็นแต้มเช่นกันครับบางกระทุ่ม โอ้นานๆที่จะมีโอกาสได้เห็นตะกร้อเซปักตะกร้อหญิงเหมือนกันนะครับนานๆทีฮะก็ไม่ค่อยได้ เห็นแมตช์แข่งแบบนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะปกติก็จะเป็นแมตช์ของ
14-10
ทั่วไปนะครับประชาชนทั่วไปซะส่วนมากนะครับ วันนี้มาดูผู้หญิงเสิร์ฟกันนะครับโอ้โหหลังเท้าลูกนี้เกือบข้ามครับ เสิร์ฟดีนะพี่ตูนยกขาดีครับเต็มโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเลย
11-14
ม.4 เนี่ยม.4 ม.4 ครับ เอาละฮะลูกนี้ออกหลัง
แต้ม
เป็นแต้มของโรงเรียนกีฬาแล้วก็ในเซตแรกครับโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกเอาชนะโรงเรียนบางกระทุ่มไปก่อนนะครับ
ครับทนาย
ในเซตที่2กำลังจะเริ่มนะครับตอนนี้บางกระทุ่มพิทยาคมเปลี่ยนฝั่งมาอยู่ทางฝั่งผู้บรรยายครับ
0-0
ส่วนทีมโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกอยู่ในฝั่งตรงข้ามในชุดสีเหลืองนะฮะเซตแรกก็เป็นของโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกครับลูกนี้เสิร์ฟข้ามไปแล้วเปิดชงครับ ล้นมายังเปิดอีกครั้งหนึ่งอ้าวไม่เข้าใจกันแล้วครับระหว่างแบ็กกับตัวชง เป็นแต้มของบางกระทุ่มพิทยาคมครับ
0-1
แต้มอยู่ที่0-1โรงเรียนกีฬาพิษณุโลกจะเสิร์ฟโดยเจ้าข้าวฟ่างครับหลังเท้ามาช่องขวาดูสิครับไม่มีโอกาสได้เปิดแล้วฮะ คือเสิร์ฟค่อนข้างชัวร์สูงมากเลยนะครับสำหรับเจ้าข้าวฟ่างฮะโอ้โหเสิร์ฟแต่ละครั้ง เป็นแต้ม 80-90% เลยนะครับ แต้มอยู่ที่1เท่าเปลี่ยนมาทางบางกระทุ่มครับ ลูกนี้ โอ้โหเสิร์ฟไม่ข้าม
2-1
แต้มอยู่ที่2-1ครับโรงเรียนกีฬาเสิร์ฟมาช่องซ้ายเนี่ยนะครับ โอ้โหเรียกว่าเสิร์ฟออกจากเท้าแต่ละครั้งของเจ้าฟางนี่เป็นแต้มค่อนข้างสูงมากฮะ
1-3
แต้มอยู่ที่1-3บางกระทุ่มครับเสิร์ฟเข้าช่องขวาเจ้าโบยังเปิดได้อยู่ลูกนี้ชงมาเอาละฮะสั่นเบาๆเรียบร้อยครับเป็นแต้มฮะโรงเรียนกีฬา อะไรวะ
4-1
แต้มอยู่ที่4-1นะครับ ช่องขวาอีกแล้วฮะโอ้โหเนี่ยแหละครับหลุดจากเท้านี่ เชื่อขนมกินได้เลยนะฮะสำหรับตำแหน่งแบ็คของโรงเรียนกีฬาครับเจ้าข้าวฟ่างฮะ
1-5
แต้มอยู่ที่1-5บางกระทุ่มตามอยู่นะครับ โอ้โหลูกนี้
ลงไปแต้ม
จะไปที่ช่องซ้ายแต่ว่าลูกไม่ข้ามเอาละเป็นแต้มของโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกครับ สังเกตดูโรงเรียนบางกระทุ่มจังหวะเสิร์ฟจะเอาหมายเลข4มาเสิร์ฟนะฮะแต่ว่าจังหวะรับจะเอาหมายเลข4ไปชงนะครับสับตำแหน่งกันนะฮะ ดูสิครับโอ้โหเจ้าเข้าฟางเสิร์ฟมาแต่ละครั้งนี่หวังผลได้เลยนะครับ
1-7
แต้มเริ่มตามห่างแล้วฮะโอ้โหเสิร์ฟไม่ข้ามครับตรงนี้ โรงเรียนกีฬาพิษณุโลก นำไปค่อนข้างห่างมากแล้วฮะ8-1ครับ
8-1
ช่องขวาลูกนี้สวยงามอีกแล้วฮะ เสิร์ฟแต่ละครั้งนี่เชื่อขนมกินได้เลยนะครับสำหรับในตำแหน่งแบ็คเจ้าข้าวฟ่างฮะ
1-9
แต้มตามค่อนข้างห่างเลยครับบางกระทุ่ม1-9ข้ามไปแล้วฮะยังเปิดได้อยู่ครับเจ้าปอนชงให้เจ้าโบลูกนี้โอ้โหสันออกหลังอะไรก็เป็นแต้มของบางกระทุ่มบ้าง
ที่โลกส่งครับ9-2
แต้มอยู่ที่9-2ครับ เสิร์ฟข้ามมาบางกระทุ่มเอาแล้วครับทิมหัวไปแก้ไขข้ามมาบางกระทุ่มว่าไงครับส่งลูกนี้ตีหัวโอ้โหออกข้างไปเยอะเลยครับ
โดนแต้ม2-10
แต้มอยู่ที่2-10อ้าวครับข้ามไปคราวนี้โอ้โหออกหลังฮะเป็นแต้มของโรงเรียนกีฬาครับ สักครู่นะฮะเดี๋ยวจบจากสนามนี้ก็จะไปที่ ตะกร้อดับเบิลนะครับ
11-2
แต้มอยู่ที่ 11-2 ดูดิครับเจ้ากอฟางโอ้โห เสิร์ฟมาแต่ละครั้งนี่หวังผลได้เลยนะฮะ แล้วเต็มหลังเท้าด้วยนะครับเสียง แน่นมากฮะเจ้ากอฟางครับตอนปีนี้ก็อยู่ม.4 นะครับ
2-12
แต้มตามอยู่2-12ครับบางกระทุ่ม หน้าซ้ายลูกนี้ยังเปิดได้อยู่เอาเลยครับชงลึกมาตีหัวข้ามไปยังเปิดได้อยู่ครับ
โอเค
โอ้ลูกนี้กรรมการบอกว่าลงครับเป็นแต้มของโรงเรียนกีฬาพิษณุโลก
13-2
แต้มอยู่ที่ 13-2 ขวาสุดอีกแล้วครับ
เสมอแต้ม
หัวขึ้นแท่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะสำหรับโรงเรียนกีฬา พิษณุโลกครับ
อีกแต้มเดียวเกม 2-14
แต้มอยู่ที่ 2-14 ครับ ช่องขวายังเปิดได้เอาละฮะโรงเรียนกีฬาเตะลูกนี้ ปิดเซตปิดแมตช์เป็นที่เรียบร้อยครับผลการแข่งขันเป็น
เกมกีฬา
ทีมโรงเรียนกีฬา
ผู้เล่นสำรอง
อบจ. พิษณุโลกครับเอาชนะทีมโรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคม ไปด้วยสกอร์ 2-0 เซต